กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมอยู่ผมช่อง พี ซี Gamer TV ครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในช่วงเกมออฟไลน์อีกเช่นเคยนะผมก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม FR Legends กันนะผมก็อ่าวันนี้เราจะมาสอนการเล่นเกมนี้นะผมว่า drift ยังไงว่าเล่นยังไงให้แบบโหดนะครับผมผมจะแบบว่า <laughs> ไม่รอแล้วนะผมไม่ถึงร้อย sub นะผมมันนานเกินไปนะผมก็เราจะมาสอนกันดีกว่านะผมวันนี้เราจะมาสอนสนามไหนหรือว่าเก่งขนาดไหนจะสอนให้ทุกคนเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่ว่าจะสอนวิธีอะไรก็มีสอง trick นะทุกคนนะก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ก่อนจะไปรับชมรับชมคลิปครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะผมก็ ไปดูกันเลย trick แรกนะผมก็คือการใช้เบรกมือนะผมใช้เบรกมือใช้ยังไงนะผมเดี๋ยววิธีทุกคนขี่นะครับผมก็คือเหมือนสมมติทุกคนจะถึงทางโค้งใช่ไหมทุกคนก็ให้ทุกคนดันนิ้วโป้งนะครับผมนิ้วโป้งมันจะมี คันเร่งแล้วก็เบรก ข้างๆคันเร่งนะผมแล้วก็เบรกมือข้างบนคันเร่งนะผมก็คือ เวลาทุกคนจะใช้เบรกมือนะผมให้ทุกคนลากนะผมลากจากคันเร่งนะผมขึ้นไปบนเบรกมือแล้วลากลงมานะผมเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะผมก็แบบนี้นะผมพอทุกคนจะถึงทางโค้งใช่ไหม ดึงดันเบรกมือดันนิ้วขึ้นไปแล้วลากลงมานะผมมันก็จะแบบนี้นะผมแล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวนะผมประคองรถนะผมเรื่อยๆเลยนะผมนี่คือทริคแรกนะทุกคนนะอ่าทริคนี้นะผมใช้ได้กับสนามที่แบบว่าอ่าไม่ค่อยมีทางโค้งแบบแคบๆเท่าไหร่นะผมแบบ drift ชิวๆนะครับผมแบบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะครับผม ดึงเบรกมือขึ้นไปแล้วก็ดึงลงมานะผม เอานิ้วโป้งนะครับนะครับผมดึงดันนะครับผมนิ้วขึ้นไปบนเบรกมือนะผมแล้วก็ดันนิ้วลงมาที่คันเร่งเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆเลยครับผม หรือว่าทุกคนจะทำทุกโค้งเลยก็ได้นะทุกคนนะแต่ทุกคนต้องดู บางท่านทุกทุกคนคิดว่าความเร็วมันเยอะเกินไปก็ให้ทุกคนนะครับผม ดันขึ้นเหมือนเดิมนะผมเพื่อจะเบรกนะผมเราไม่ต้องใช้เบรกเลยนะทุกคนนะ โอ้ไปละ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับผม มานะผมเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับผมทริคที่ผมสอนนะผมเดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่างให้ดูนะครับผมตัวอย่างแบบใช้จริงอ่ะเออเมื่อกี้เราสอนไปวันนี้เราจะเราจะมาทำตัวอย่างให้ดูนะทุกคนนะ ดึงมือขึ้นดึงลงมาอ่าแล้วก็เลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆครับผม เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผม เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ประคองรถไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนถึงเส้นชัยนะผมแล้วก็เราก็กดคันเร่งค้างเลยครับผมแล้วก็คอยประคองความเร็วนะผมถ้ามันเร็วเกินไปก็ดึงเบรกมืออีกครั้งนะผมแล้วก็ดึงลงมาโอเค นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะผมเดี๋ยวเราไปพบกับทริคที่สองเลยครับผม ก็อย่างอย่างทริคที่สองนะครับบอกไปแล้วนะผมก็ทำยังไงก็มาดูกันเลยครับผมก็ ทริคที่สองที่บอกไปนะผมก็เราจะต้องแบบดึงนะผมไม่ใช่ดึงดิรอบนี้เป็นการเรียกว่าทักษะการถูนะครับผมคือเป็นทริคที่แบบว่าไม่มีใครทำแบบไม่ค่อยมีใครทำแน่นอนอ่ะเออไม่มีทำแน่นอนถ้าทำก็น้อยอ่ะเออคือแบบทริคนะครับผมก็คือให้ทุกคนนะผมเร่งกันเร่งไปไหมพอทุกคนจะเลี้ยวนะผมแบบทางแคบๆมันต้องเป็นทางแบบนี้เท่านั้นนะทุกคนนะไม่นั้นไม่อย่างนั้นอ่าเวลาไปเลี้ยวทางแบบใหญ่ๆมันจะอ่าเขาเรียกอะไรวะอ่าอ่าความเร็วของรถมันจะลดลงเร็วมากเลยนะผมอ่าทริคนี้ผมวิธีทำก็ให้ทุกคนนะผมอ่าถูเบรกมือกับอ่าเบรกนะครับผมถูแบบอ่าถูยังไงนะจะทำให้ดูมานี่นะผมกดชึบหนึ่งทีแล้วก็ถูไปมานะผมถูเบรกมือกับอ่าเบรกตีนนะเออเบรกเท้าอ่ะเออถูไปมานะผมถูแบบสลับกันสักสองครั้งนะผมสักสองครั้งนะทุกคนนะเดี๋ยวถูให้ดูนะถูสลับกันสองครั้งอ่าได้นะทุกคนมันจะเลี้ยวแบบ smooth เลยนะทุกคนนะเป็น trick ที่แบบว่าไม่มีใครทำมาแน่นอนนะทุกคนนะแล้วก็ถูแบบนี้นะผมถูเรื่อยๆนะถ้าถ้ามันเร็วเกินถ้ารู้ว่ามันเร็วหรือว่ามันจะชนก็ถูอย่างนั้นเลยครับถูจนกว่ามันจะแบบไม่ใช่ถูให้หยุดเลยนะทุกคนนะคือถูให้แบบให้มันชะลอก็พอนะผมเพราะว่าถ้าถูให้รถหยุดมันก็จะไม่ drift นะทุกคนนะเนี่ยทุกคนผมจะ drift ทางนี้ให้ดูก็ไปถึงทางแล้วก็ถูเรื่อยๆนะผมถูสักสองครั้งนะทุกคนนะนั่นคืออย่างต่ำแล้วนะนี่คือแบบเป็นเป็นการถูที่พอเหมาะแล้วนะถูสองครั้งอะถูสลับไปมาสองครั้งนะทุกคนนะถูครบก็นับหนึ่งถูอีกครั้งก็นับสองนะทุกคนนะเนี่ยก็ถูแบบนี้บางครั้งบางบางโค้งก็ถูแค่หนึ่งครั้งนะผมเนี่ยทุกคนถ้าถ้าแบบไม่ต้องเนี่ยแบบแต่ละทางทุกคนต้องจำได้ด้วยนะว่าเราต้องถูทางไหนนะทุกคนนะถูไปมานะผมถูเบรกมือกับเบรกเบรกเท้านะครับทุกคนนะเนี่ยก็ถูไปมานะผมสมมติมันจะหลุดก็ถูไปมาเลยนะผมเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนดูนะผมมันจะเลี้ยวแบบ smooth มากนะครับผมนี่ก็ถูไปมาพอมันจะหลุดโค้งก็เราก็ถูเรื่อยๆนะผมเพราะว่าอ่านี่ก็นี่ก็เป็นอีก trick นึงนะผมเล่นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหหลุดโค้งโมแต่โม้ไงเออนี่ก็ถูไปเรื่อยๆนะผมเราต้องจับจังหวะให้ได้ด้วยนะผมว่าเราจะหยุดถูตอนไหนนะผมถูสักสองครั้งอย่างต่ำมันที่ผมบอกนะครับผมนั่นคืออย่างต่ำนะทุกคนนะนี่ถ้าจะชนก็ถูเรื่อยๆนะผมใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมกดติดตามให้หน่อยนะครับเนี่ยทุกคนนะถ้าเราแบบถูเยอะนะผมมันก็จะหยุดไปเลยนะรถนะบางโค้งเราไม่ต้องถูก็ได้นะทุกคนนะนี่เป็นไงล่ะเธอนี่นะครับผม ก็นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกทางนึงผมทางนี้ เป็นทางที่แบบว่าเราต้องแบบถูจริงๆนะผมเพราะว่าถ้าเราแบบใช้เบรกมือหรือว่าใช้ เบรกธรรมดาเบรกเท้านะผมมันก็จะหลุดโค้งทันทีเป็นทางที่ยากมากผมซึ่งผมเคยลงไฮไลท์ไปแล้วนะทุกคนนะก็เป็นทางที่ยากที่สุดในในเกมแล้วนะผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม ถ้าดึงเบรกมือนะผมก็รถนะผมมันก็จะไหลทันทีนะผม นี่นะทุกคนนะถู นี่นะทุกคนโค้งทางทางมันแคบมากๆเลยนะผม อย่าอย่าถูเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าถูเยอะโอ้โหเสียงรถ ถ้าถูเยอะแล้วไอ้นู้นนะครับผมมันจะ อ่าไอ้นู้ <laughs> เดี๋ยวมันจะหลุดอ่าไม่ใช่มันจะหยุดมันจะหลุดนะครับมันจะรถมันจะหยุดนะครับผม นี่ ทางแคบมากเลยนะผม นี่ทุกคน นี่โอ้ยหลุดหลุดหลุดนิดนึงหลุดนิดนึง เป็นทางที่ยากที่สุดในเกมแล้วนะผมถ้าใครดิฟได้นี่ก็คือทุกด่านดิฟได้แน่นอนนะผม ผมจะมีอีกด่านหนึ่งนะทุกคนนะที่เราจะไปฝึกแล้วแบบสามารถดิฟได้ทุกด่านเลยนะทุกคนเป็นด่านที่แบบได้ตังค์ด้วยนะฝึกแล้วได้ตังค์ด้วยอ่ะเออ เดี๋ยวเราแนะนำนะผม สำหรับมือใหม่นะ นี่ก็เอาดูกันคร่าวๆก็พอนะผม ก็แค่นี้พอนะทุกคนนะเอาให้รู้แบบว่าผมดิฟได้ก็พอนะผมเพราะที่ผมสอนไปมันสามารถดิฟได้จริง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ